เสียงกลองศึกดังก้องทั่วแดนมาลายู แกงวุ่นแมงยี อัครมหาเสนาบดีพม่านำทัพใหญ่ลงใต้ ทัพพม่าที่หนึ่งประชุมกำลังที่เมืองมริด พร้อมรุกตีหัวเมืองชายทะเล เรือรบพม่านับร้อยเคลื่อนพลจากฝั่งอันดามัน ยีวุนขุมทัพเรือ สามพัน นาย มุ่งหน้าถลาง เนมโยคงนรัตถือพล สองพันห้าร้อย เป็นทัพหน้า ส่วนแกงวุ่นแมงยีนำกองทัพบก สี่พันห้าร้อย เป็นกำลังหลัก ธงศึกพม่าปลิวสะบัดเหนือแผ่นดินภาคใต้ เมืองกระบุรีและระนองถูกตีแตกในพริบตา พม่ายกข้ามแหลมมลายูเข้าปากจันลุยสู่เมืองชุมพร เสียงเพลิงเผาเมืองดังสนั่น ชุมพรกลายเป็นเถ้าถ่าน ผู้คนอพยพเข้าป่าทิ้งเมืองให้พม่ายึดครอง พม่ากวาดทรัพย์สินลากชาวบ้านเป็นเฉลย ไฟสงครามยังไม่ดับพม่าลงต่อสู่เมืองชัยยาเมืองชัยยาลุกเป็นเปลวเพลิงอีกครั้ง ข่าวร้ายแผ่ถึงนครศรีธรรมราช เจ้าพระยานครพัฒน์รู้ว่าข้าศึกกำลังประชิด เสียงระฆังเตือนภัยดังทั่วเมือง เขาเริ่มรวบรวมกำลังเตรียมตั้งรับศึกใหญ่อันใกล้ สงครามแหลมมลายูกำลังปะทุขึ้นอย่างเต็มแรง